สวัสดีครับผมอ้ำเดอะตุ่มครับ วันนี้นะครับ เรามีภารกิจพิเศษนะครับพอดีมีรุ่นน้องคนหนึ่งนะฮะเขาโทรมาบอกว่าย่าไปกินอะไรกันดีกว่า ได้เลยผมคิดไอเดียขึ้นมาเลยวันนี้รายการแรกของเรานะครับชื่อรายการอร่อยจังตังเธอจ่าย เอาละครับตอนนี้เราก็รออยู่เขาจะมาหรือยังนะฮะตอนนี้ก็มารอเขาที่อาคาร3ตึกปปสนะฮะไม่รู้มาหรือยัง มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้วครับน้องพลอยของเรานะครับ ที่ตอนนี้ก็มีชื่อใหม่แล้วครับชื่อหมูกระทะนะครับ
ไป
ไปไหนดีครับอิ่มจังตังเธอจ่ายเธอเลี้ยง
ฉันก็รู้ที่เธอไม่รักเพราะเธอนั้นรับไม่ได้ เธอไม่รักไม่ว่าอะไรทำไมเธอต้องว่าฉัน
สวัสดีครับตอนนี้เรามาถึงแล้วครับร้านข้าวหมูแดงสีมรกตครับมาลองท้องกันก่อนมื้อแรกเกรงใจไม่อยากกินเยอะ2จานจานหนึ่งของพลอย คนเลี้ยงกินน้อยช่วยไม่ได้ไม่สนเอาละครับ ลุยเลย กินเลย เป็นไง
สุดยอดมากอ่ะ
อ๋อสุดยอดมากหน้าไม่ค่อยจริงใจนะฮะ
เออจริงไม่มาเสียใจ
มีอะไรจะฝากถึงหมูกะทิป่ะฮะที่ไม่มา
เห็นผู้ชายดีกว่าตรงนี้แหละแย่แย่ทิ้งพี่ทิ้งน้องทิ้งเพื่อน
นิสัยแย่มากท่าทางอ่ะช่างมันกินดีกว่า
จบเลย
ตาผมนะครับ
หืม เป็นไงบ้างพี่อ้ำ
อร่อยอยู่แล้วกินฟรียิ่งอร่อยใหญ่
เธอบอกว่าฉันเป็นตุ่มฉันนั้นเป็นตุ่มแต่รักเธอหมดหัวใจ เธอบอกว่าฉันเป็นตุ่มฉันนั้นเป็นตุ่มแต่รักเธอหมดทั้งใบ อยากบอกว่ารักเต็มตุ่ม
หน้าโคตรฟินเลย
รักนั้นเต็มตุ่มรักเต็มตุ่มทุกใบ อยากบอกว่ารักเต็มตุ่มรักนั้นเต็มตุ่มรักเธอตุ่มทั้งใบให้เธอหมดเลย
สุดท้าย ร้อยอ่ะกบไป2จานรองท้องเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะพาไปเลี้ยงต่อนะกินอะไรเดี๋ยวว่ากัน
เก็บตังค์ด้วยค่ะ 144 บาท
144 บาทครับ ป๋าพลอยจัดเอง
หมดแล้ว
ดีมากดีมากคือตอนเนี้ยนะครับสิทธิมนุษยชนนะฮะชายกับหญิงมีสิทธิ์เท่ากันนะฮะเพราะฉะนั้นก็ใครเลี้ยงก็ได้ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร สิทธิมาพร้อมกับหน้าที่ และภาระจำไว้นะฮะ คุณมีสิทธิ์เท่าเทียมผู้ชายก็ต้องมีสิทธิ์จ่ายมีสิทธิ์เลี้ยงนะดีครับอร่อยมาแล้วครับโอเคครับ ไปต่อลุย คือเมื่อกี้ไปถึงร้านที่เราจะไปนะฮะไปถึงปุ๊บยังไม่เปิดก็เลยต้องมาล่อนแถวๆนี้ก่อนเจ๊พลอยก็บอกว่าให้กินปังเย็นก่อนเลยสั่งมานะฮะ ปังเย็นรอเวลา อ่ะเปิดเลย ใน
ตามห้ามานานไม่อร่อย
ฮะ
ไม่อร่อย
แม่งก็บอกตามหามานานเวรตามหาปังเย็นนะฮะร้านนี้ จัดไปฝืน
เป็นไง
ขึ้นสมอง
มันอร่อยมากใช่ไหม
ไม่ใช่เสียวฟัน
โอ้
รับผิดชอบด้วยจัดเลย อร่อยใช่ไหมโอเคอร่อยกินให้หมดเลยนะมึง
เครียดกว่าทำข้อสอบอีก คุณโชคดีจริงๆหมูกะทิหมูกะทิ
<laughs> ทำไมอะครับ
ที่คุณไม่มาร้านนี้
<laughs> เอาละครับสุดท้ายนะฮะหมดครับฝืนจนหมดนะครับ
ดูดีๆว่ามันคือขนมปังเลี้ยงปลา ชัดๆกับอะไรดี
ยัดแทบไม่ลงเป็นไงครับ โอเคไหมครับโอเคแบบสายหน้าถึงเวลาแล้วฮะ
ควรจะลุกตั้งนานแล้ว
อันนี้35นะครับเจ๊พลอยจัดเองครับ
โหหมดเลยวันนี้
หมดเลยครับ
ทุกถ้วยมา
หวยแดกมาเลยฮะไม่เหลือนี้
ไม่ถูกสักงวด
ถ้ามันถูกทุกงวดเจ้ามือก็เจ๊งมาแล้วฮะมันเป็นเรื่องธรรมดานะฮะ
ตังยังเหลือ
โอเค เหลือโอ้ยเหลือเลยเยอะแยะอันนี้มันแค่เศษตังค์เมื่อกี้แบงค์พันโอ้โหโอเคเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อ นี่เราก็มาถึงแล้วครับนี่ร้านอะไรครับเนี่ย
เยอะเซ่
เซ่
เยอะเส
ไอติมหม้อไฟนะฮะ
เอาเป็นหม้อเลยไหม
หม้อ7 โลขึ้นไปนะ
จิ๊บจิ๊บ
ไหวปะหรอก
ไม่ไหว
แม่งเอ้ยนึกว่าสด แต่ประเด็นก็คือมาถึงแล้วเนี่ยร้านยังไม่เปิด
ไม่ไหว
รอกันไปนะฮะรออีกเท่าไหร่
ครึ่งชั่วโมง
อีกครึ่งชั่วโมง เพื่อความดิ้นรนในการกินของเรานะฮะต้องรอครับเพราะว่าที่เราไปฝืนกินมาแล้วถ้วยหนึ่งนะฮะตรงนั้นนะเอาละครับแป๊บเดียว20 นาทีเริ่มตักแล้วเริ่มตักแล้ว ถ้าเจอลูกค้ารายแรกนะเนี่ย
ร้านยังไม่ตั้ง
เธอบอกว่าฉันเป็นตุ่มฉันนั้นเป็นตุ่มแต่รักเธอหมดหัวใจ เธอบอกว่าฉันเป็นตุ่ม
อะไรครับชิมรสอะไรครับ
กระทิงแดงวอดก้า
กระทิงแดงวอดก้าอ่ะลองไปชิมดูฮะนะครับได้ชิมนะนี่เขาจะชอบตรงนี้นะฮะได้ชิมโอ
ชิมให้อิ่มก่อ้นได้ไหม
ชิม
เฮ้ยอร่อย
อร่อยจัดครับคนเลี้ยงฮะกินได้ทุกอย่างครับ
เอากระทิงแดง
นี่มา
อร่อยอร่อย
คือผมมาง่ายๆเลยฮะผมรู้อยู่แล้วผมนี่แม่งโคตรนมก่อนเลยฮะ
พี่อ้ำเอาอะไร กระทิงแดงวอดก้า
กระทิงแดงวอดก้าเขียนนะนี่ฝั่งนี้ก็มีนะดู
ไม่เอาเอาซ่องย่างที่เขาบอกอะ
อ่ะจัดไปเขียน
เอ้ยไม่เอาอันนี้
เขียน
ขึ้นตรงนี้เลย
ตรงไหนก็ได้
ขึ้นยังไง
เนี่ยเขียนโต๊ะเดี๋ยวโอ้โหแม่งมีเงินแต่โง่ไม่ไหวนะ <laughs> ไอ้ห่ามีตังค์แต่โง่เขียนตรงไหน
เขียนยังไง
อ่ะสติ๊กไป เอาโคตรนมเนี่ยมาโคตรนมหนึ่ง แล้วก็ไอ้ฮอลลิกใช่ใช่
นี่นะฮอลลิก อันนี้นูท่าเป็นเลยนะ
ฮะ
นูเทล่า
นูเทลล่านูท่าป้ามึงเนี่ย
ช็อกโกแลตบราวนี่แมว เบียร์อร่อยไหม
อ่ะลองดูดิ
ชิมได้ไหม
เอาดิลองมาชิมมา ขอชิม อ่ะลองดู มันเหมาะเลยใช่ไหมฮะ จัดไป
ยอดมาก
สุดยอด
เบียร์วุ้น
ลุย <laughs> ลุยเลยได้ยอดยังหกยัง
พาน้องมาเมาแล้วเนี่ย
ไอเวน
สี่เอง
ไอ้บ้าจริงเหรอเอาอะไรอีกอะ
กินหมดเหรอ
เอาโคตรนมอีกหนึ่งก็ได้เป็นสองก็ได้
ห้าแล้วอีกลูกหนึ่งเอานี้ปะล่ะ อร่อยดีนะ
อยากกินนะโอเค
กิน
โอเคหกละ
เบียร์กับผลไม้
โอเคแม่งมาเพื่อสิ่งนี้ ไปเราไปนั่งที่
ที่หรอก
โอเคสั่งเรียบร้อยนะ6ลูกหม้อไฟโอเค
สั่งเรียบร้อย ชิมก็อิ่มแล้ว
มีน้ำนะครับคือถ้าให้ผมกินน้ำเมียนะต้องประมาณ400แก้วถึงจะอิ่มนะฮะ
ดีใจมากร้านนี้ไม่ใช่น้ำชา
โอเค
ประทับใจตรงเนี้ย
ไอ้บ้าเขามีดีใจที่เป็นน้ำชา
น้ำยังอร่อยอ่ะ
เวอร์ละเวอร์ละ
<laughs>
นะครับโอเค
เฮ้ยพี่อ้ำมันใส่รวมกันกินได้ไหมเนี่ย
ใส่ได้ครับ เจ๊พลอยบอกเจ๊พลอยจัดให้ครับมื้อนี้โอ้โห
มี 160พอไหม
60ว่าทันชั่วโมงหนึ่งนะฮะ
ไม่เป็นไรล้างไปชิมไป
นี่ครับ ร้อนชา
เฮ้ยตัง
เร็วๆครับจ่ายตังค์นี่ช้านะ โอเค ถึงเวลาแล้วครับ ชิมนะฮะโอ้ยเป็นไงล่ะถ่ายรูปก่อนมาถ่ายรูปก่อนมา ไหนๆลองดูดมควันลมควันใหม่ให้ดูดควันใหม่ นี่ครับดูดม้านะฮะก่อนไปดูดม้าตอนนี้มาดูดสิ่งที่เขาถนัดนะฮะสมัยอยู่สุพรรณ ถ่ายรูปก่อนมาถ่ายรูปก่อนมาถ่ายหมูกะทิดูหมูกะทิแม่งพลาดแล้วเนี่ยพลาดอย่างรุนแรง
หนึ่ง
นับทำไมไอติมมันไม่ยิ้มหรอก เปิดเลย
เบียร์อยู่ไหน
เบียร์ครับ
นี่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 
นั่นครับลองดูครับ
นี่เน็ต
เริ่มจากอะไรก่อนครับมาแรก
เบียร์
เบียร์นะฮะ
อะไร
ไม่รู้ครับ
ยอด
หน้ามึงนี่แม่งเฟกมากอะยอดลูกต่อไปครับอะไรครับ
อันนี้กระทิงแดง
กระทิงแดงโอ้โห
กระทิงแดงอะไรนะชื่อมันอะกระทิงแดงวอดก้า
เอาทิ้งโอ้โหทิงแดงวอดก้าเป็นไงครับ
M150 นิดชิดซ้าย
โอ้โห ลองต่อครับไอ้สีเนี่ยลิ้นจี่อะไรป่ะ
เออใช่ใช่
จี่หน้าหอ
ไม่เอาเอาซ้ำลูกพอ
อ้าวชิบหายแล้วไง3ลูกใช่ไหมฮะผมก็มีโคตรนม2แล้วก็ตรงกลางก็เป็นอะไรนะมอลอะไรสักอย่างมอลนี่สะกดเนี่ยหอมหอมอยมอล
อีกซ้ำลูก ไม่ใช่
<laughs> อ่ะลุยเลย เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับไอติมรสเสครับ นี่กว่าจะลองเสร็จแม่งหม้อไฟกูกระจุยหมดแล้วเนี่ยควันหมดแล้วอ่ะเรามาลองครับของผมโคตรนม2แล้วก็มอลอะไรไม่รู้อีกหนึ่งดูท่ากินอ้าวนี่มันช้อยพลอยนี่หว่าแม่งเฮ้ยช้อนแกปะเนี่ย ไม่ใช่ฮะ
นี่ใช้อันนี้ใช้
นี่ โคตรนม นม
มีท่าด้วย
บีบให้แตก อีกอันหนึ่งโมหาอะไรไม่รู้ทุกอย่างจำไม่ได้แต่ท่าอร่อยนะ
นี่อะไร
อยากจะถอนเลยหอมออยเมาเนี่ย มา ลุยไม่รู้จักใครแล้วตอนนี้แม่งเอาโคตรนมไว้ข้างเบียร์ชิบหายกูไม่ไหน
เธอบอกว่าฉันเป็นตุ่มฉันนั้นเป็นตุ่มแต่รักเธอหมดหัวใจ
เป็นไงบ้างครับ
ไฟฟันมาเลยเนี่ยร้านที่เคยกินมาก็สู้ไม่ได้โชคชัย4จันทร์เกษมสู้หยดเซ่ไม่ได้ที่เด็ดเลยนะพ่อค้า
พ่อค้าไอ้ตายไหนวะพ่อค้าไหนวะ
พลาด มีอยู่คนหนึ่งพลาดสุด้ๆคนที่มาติดตัง
โอ คนไหนวะ สเปคป้อมเลยนะนี่ป้อมแม่งพลาดมากนะเนี่ยไม่ได้มาเนี่ย
มากเพื่อนจัดให้
นี่รสอะไรครับเนี่ยอันนี้อะไร
โคตรนมกินแล้ว
ขนาดไหนขนาดไหนทำท่าดิ ขนาดนี้เลยนมไอแพดเกือบเดี๋ยวเจ้าของด่าชิบหายปากจัดด้วยเจ้าของปากหมาด้วย ฝากอะไรถึงพวกติดผู้ชายหนีไม่ยอมมา
ติดผู้ชายสู้พวกนี้ไม่ได้หรอก
ผู้ชายกินยังไม่อร่อยเท่านี้เลยฮะ
เออจริงจริงจริงแล้วมาเจอพ่อค้าที่นี่นะต้องมาทุกวันมาชิมฟรี
ไปกินฟรี
ลืมปังเย็นเมื่อกี้เลย
อย่าไปพูดถึงได้ไหมปังเย็นเมื่อกี้
อยากจะล้วงคอออกมา
กินจะหมดละไอ้สีเหลืองนี่เนี่ยพลอยนี่จี๊ดเลยครับกระทิงแดงขอโทษคาราบาวแดงก็สู้ไม่ได้
M150 พี่ว่าเจ๋ง
โอ้โห ที่กินที่ปปสนี่คือ จบหมดใช่ไหม
อันนั้น ไม่กินอีกแล้วมากินร้านนี้
เรียบร้อยนะฮะ หมด
ชิมต่อไหม
ชิมต่อโดนด่าแหละชิมต่อแค่นี้ก็หมดตูดแล้วใช่ไหม ทีหลังมากินน้ำเปล่าเดี๋ยวก็ได้มั้ง
เปล่าอย่างว่านนั่งหันหน้าไปทางนู้นอะกินน้ำเปล่าทั้งคืนอะ
ออกลูกบ้าผู้ชายนะฮะ
ติดป้อมมา
ติดป้อมใช่ไหม
เรื่องของเรื่องเลย
โอเคครับ และสำหรับวันนี้นะครับรายการอะไรนะลืมไปแล้วอร่อยจังตังเธอจ่ายนะครับน่าจะจบรายการที่ตรงนี้เลยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับน้องพลอยมากนะครับ วันนี้โดนไปเท่าไหร่ครับนิดหน่อยนะหนมๆไปบวกเอาเองใช่ไหม
นิดหน่อย คนนะแข้งไม่ร่วง
คนกำลังมือขึ้นนะครับโอเควันนี้เราก็ไปก่อนครับบ๊ายบาย
เธอบอกว่าฉันเป็นตุ่มฉันนั้นเป็นตุ่มแต่รักเธอหมดหัวใจ เธอบอกว่าฉันเป็นตุ่มฉันนั้นเป็นตุ่มแต่รักเธอหมดทั้งใบ อยากบอกว่ารักเต็มตุ่มรักนั้นเต็มตุ่มรักเต็มตุ่มทุกใบ อยากบอกว่ารักเต็มตุ่มรักนั้นเต็มตุ่มรักเธอตุ่มทั้งใบให้เธอหมดเลย